ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
หางของลำแสงที่เบื้องหลังราวกับอุกกาบาต เจอจรัสสาดส่องไปทั่วท้องฟ้ากว้างใหญ่ของสำนักศึกษาเป่ยชาง ในที่สุดก็พุ่งไปที่แผ่นศิลาที่มีรายชื่อทำเนียบเทวะสลักไว้ ภายใต้สายตาตกตะลึงของผู้คน ทันทีที่ลำแสงเข้าสู่แผ่นศิลา ทุกคนก็เห็นแสงจ้าแผ่ออกมาจากทำเนียบเทวะ บนการจัดลำดับแสงสีทองพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่กี่อึดใจ ก็วิ่งเข้าสู่รายชื่อ10อันดับแรก โอ้ ความปั่นป่วนเกิดขึ้นทั่วบริเวณ แม้ทำเนียบเทวะจะเป็นการจัดอันดับพื้นฐานที่สุดของสำนัก แต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะไต่ขึ้นไป10อันดับแรก นั่นเป็นเพราะศิษย์ที่ครอบครองตำแหน่งเทียบเทวะ มีขุมพลังหยงเทียนทั้งนั้น ไม่รู้ว่าใครครั้งนี้ที่บรรลุขุมพลังหยงเทียนแล้วสร้างความวุ่นวายขึ้นอีก เจ้าพวกนั้นทำแบบนี้ประจำเลย ไม่เหลือที่ไว้ให้ศิษย์ใหม่มั่ง พวกเราก็ผ่านเรื่องแบบนี้มาเหมือนกันไม่ใช่หรือ พวกศิษย์ใหม่พยองกันเหลือเกิน สอนให้ลดความพยองกันลงมั่งก็ดี <laughs> ถ้าพวกนั้นเก่งจริง ก็เข้าทำเนียบมหาเทวะไปเลย อยู่แค่ทำเนียบเทวะ จะมีอะไรน่าอวด พวก10อันดับแรกก็หน้าด้านกันจริงๆ การเปลี่ยนแปลงในทำเนียบเทวะดึงดูดความสนใจของเหล่าศิษย์ในสำนักทันที เสียงพูดคุยดังขึ้นตามที่ต่างๆ ทว่าเห็นได้ชัดว่าทุกคนต่างคิดว่าเป็นฝีมือพวกศิษย์เก่า ที่บางคนบรรลุขุมพลังหยงเทียนได้ ภายใต้การจ้องมอง แสงสีทองยังไต่อันดับขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ลำดับ 9 ลำดับ 7 ลำดับ 5 เมื่อแสงสีทองพุ่งมาถึงลำดับ 4 ผู้คนก็เริ่มรู้สึกประหลาดใจ แม้ว่าทำเนียบเทวะจะเป็นอันดับพื้นฐานของสำนัก แต่ก็ไม่มีใครเชื่อว่าคนที่ครองตำแหน่งมานานจะธรรมดาไปได้ โดยเฉพาะกับ3ลำดับแรกของทำเนียบเทวะ ทั้ง3เป็นจอมยุทธที่มีชื่อเสียง แม้แต่ในหมู่จอมยุทธขุมพลังหยงเทียนที่อยู่ในสำนัก เป็นเวลากว่าครึ่งปี ที่ตำแหน่งของพวกเขาอยู่ในทำเนียบเทวะ และไม่มีใครสามารถแตะต้องได้ แต่ตอนนี้ สายตาของแต่ละคนเพ่งมองไปที่แสงสีทอง เมื่อแสงสีทองมาถึงลำดับที่4ก็เคลื่อนที่ช้าลง ก่อนจะลอยเหนือบริเวณนั้น จากนั้นก็กระโดดขึ้นไปในลำดับ3ลำแสงเข้าคันลอง รายชื่อที่เคยอยู่ในอันดับ3ก็จางหายไป ปกติแล้ว รายชื่อในทำเนียบจะไม่จางหายไปเมื่อถูกข้าม แต่จะเลื่อนลงไปหนึ่งอันดับทว่าศิษย์ที่อยู่ในอันดับ3ก่อนหน้านี้บรรลุขุมพลังหยงเทียนแล้ว นั่นหมายความว่าเขาหมดสิทธิ์จะเข้าร่วมจัดอันดับในทำเนียบเทวะแล้ว ดังนั้นเมื่อถูกข้ามไป ชื่อก็จะหายออกไปจากทำเนียบเทวะอย่างสมบูรณ์ ทว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นกับ3ลำดับแรกเท่านั้น ลำดับอื่นที่ถูกข้ามไป รายชื่อเหล่านั้นก็แค่เลื่อนอันดับลงเท่านั้น คนที่ถูกลบชื่อออกไปก็คือมั่วหลุนใช่หรือไม่ โฮโฮเจ้านั้นโชคร้ายจริงๆ แต่ยังอยู่ในทำเนียบเทวะ ก็ยังได้แต้มไปกินฟรีๆวันละ1,000 แต้ม ในสำนัก มีคนกลุ่มหนึ่งหัวเราะยินดีกับความโชคร้ายของมั่วหลุน จากนั้นพวกเขาก็จ้องมองแสงสีทองที่ครอบครองอันดับ3ตรงจุดนั้น แสงเริ่มกระจายตัวออกไป ก่อนจะถักทอเป็นตัวอักษรเปลี่ยนเป็นชื่อสีทองขึ้นมา ทำเนียบเทวะอันดับ3มู่เฉินศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชาง ฝึกฝน1 วัน โอ้โห บรรยากาศภายในสำนักเงียบกริบ ผู้คนจำนวนมากตกตะลึงเมื่อจ้องไปที่ทำเนียบเทวะ ฝึกฝนที่สำนักศึกษาเป่ยชาง1 วันอย่างนั้นหรือ นี่ก็หมายความว่า นี่เป็นศิษย์ใหม่ที่เพิ่งเข้าสำนักศึกษาเป่ยชางวันนี้ ศิษย์ใหม่กล้าที่จะเตะศิษย์พี่ในสำเนียบเทวะออกไปอย่างนั้นหรือ ความเงียบกินเวลาเสี้ยวอึดใจ ก่อนเสียงวุ่นวายจะระเบิดออก กี่ปีมาแล้วที่ไม่ได้เกิดเรื่องเช่นนี้ มู่เฉินเป็นใครมาจากไหนกัน ดูเหมือนเด็กใหม่ปีนี้จะเอาเรื่อง หรือว่าเจ้านั่นจะบรรลุระดับหยงเทียนวันนี้ ก็เลยใช้ช่องโหว่เช่นเดียวกัน <laughs> เรื่องนี้ชักน่าสนใจจริงๆมัวหลุนไม่ใช่คนไร้ฝีมือถ้าเจ้าเด็กใหม่ที่ชื่อมู่เฉินกล้าเตะเขาออกจากทำเนียบเทวะล่ะก็ คนอย่างมัวหลุนไม่ปล่อยไว้แน่ มีหนำซ้ำคนที่ถูกข้ามหัวก็คงไม่พอใจเหมือนกัน เจ้าเด็กที่มู่เฉินนี่ช่างกล้าจริงๆ ในสำนักศิษย์นับไม่ถ้วนพูดคุยกัน ในขณะที่สายตาจ้องมองทำเนียบเทวะ เห็นได้ชัดว่าลึกๆแล้ว พวกเขาก็แอบเห็นใจการกระทำของมู่เฉิน ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากทำเนียบเทวะ ดึงดูดความสนใจของศิษย์ใหม่ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง พวกเขาจ้องมองยังตกตะลึงไปยังชื่อที่ส่องสว่างวูบไหว คนอื่นอาจจะไม่คุ้นเคยกับชื่อนี้ แต่พวกเขาคุ้นเคยกับชื่อนี้มากทีเดียว พวกเขาไม่คาดคิดว่า คนคนนี้จะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ เพิ่งมาถึงสำนักเปยช้างได้เพียงวันเดียว ก็ทำเอาปั่นป่วนไปทั่วแล้ว พื้นที่ศิษย์ใหม่ทางเหนือ ยังหงกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ภายในห้อง เขาเปิดเปลือกตาขึ้น จ้องมองไปที่ทำเนียบเทวะ ที่กระจายแสงออกมาจากที่ไกล สายตาเย็นชาจ้องไปที่ชื่อนั้น ก็ทำให้รู้สึกไม่ชอบใจ ไอเย็นเยือกวูบไหวในดวงตา คิดไว้ไม่ผิด เจ้านั้นมีความสามารถในการต่อสู้ เทียบเท่ากับจอมยุทธขุมพลังหยงเทียน ไม่แปลกใจที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของศิษย์ใหม่ ที่โดดเด่นในสำนักศึกษาเป่ยชาง ถึงแกจะกล้าสักเพียงไหน แต่ไม่รู้จักเก็บงำประกายเลยหรือไง แกคิดจริงๆหรือว่าพวกศิษย์พี่ที่อยู่ใน10อันดับแรกจะไร้ฝีมือขนาดนั้น ยังหงแค่นเสียงเยาะ ศิษย์พี่10อันดับแรกของทำเนียบเทวะล้วนแต่มีขุมพลังหยงเทียนกันทั้งสิ้น จากมุมมองของหยางหง มู่เฉินกำลังแกว่งเท้าหาเสียง ข้าจะให้เจ้าได้ภูมิใจในตัวเองอีกสักระยะ อีก1 เดือนในการประลองของศิษย์ใหม่ ข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ซึ้งว่าช่องว่างระหว่างเจ้ากับข้าไกลกันเพียงใด หยางหงกำมือแน่น ความเย็นเยือกในดวงตารุนแรงมากขึ้น ในเมื่อข้าหยางหงยังอยู่ที่สำนักศึกษาเป่ยชาง มู่เฉิน เจ้าก็อย่าคิดว่าจะได้เจอจรัสอยู่ที่นี่ พื้นที่ของศิษย์อีกสองด้าน ปิงชิงกับมู่ขุย ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในทำเนียบเทวะ พวกเขาจ้องมองชื่ออันคุ้นเคย ขณะที่สายตาเป็นประกายแวววาว ดูท่า จะมีจอมยุทธทรงพลังหลายคนในกลุ่มศิษย์ที่เข้ามาในปีนี้ การประลองในอีก1 เดือนข้างหน้า ต้องน่าตื่นตาตื่นใจมากเป็นแน่ แต่ใครจะได้รับการขนานนามว่าเป็นที่หนึ่งของศิษย์ใหม่ในรุ่นนี้ อันดับ3หรือ มู่เฉินยิ้มบางพลางจ้องทำเนียบเทวะ ตำแหน่งนี้เกินความคาดหมายของเขาไปบ้าง ตอนแรกคิดว่าแค่ให้เข้า5อันดับแรกก็พอ ครั้งนี้ปริมาณพลังงานที่ข้าปลดปล่อยออกไปอยู่ในส่วนที่ควบคุมได้ หากเราพลังซ่อนเร้นทั้งหมดอาจจะขึ้นถึงอันดับหนึ่งก็ได้ มู่เฉินยิ้มทว่าก็ไม่ทำเช่นนั้นทันที การมาถึงอันดับ3ก็เพียงพอกับสิ่งที่เขาต้องการแล้ว ถ้าขึ้นอันดับหนึ่งเลยคงจะเด่นมากเกินไป
ตอนนี้เจ้ามีแต้มเท่าไหร่แล้ว
ลัวหลีถาม มู่เฉินแบมือออก ป้ายผลึกแก้วใสที่อยู่บนมือเขาเกิดแสงรวมตัวกันภายในกลายเป็นตัวเลข 24,100 แต้ม มู่เฉินจ้องมองตัวเลขบนป้ายก็ถอนหายใจโล่งอก การได้ตำแหน่งที่3ของทำเนียบเทวะทำให้เขาได้รางวัล 20,000 แต้ม ซึ่งก็เพียงพอที่จะซื้อยาเสรินพั่วได้ พรุ่งนี้ข้าจะไปซื้อยาเสรินพั่วที่หอแลกเปลี่ยนแต้ม จากนั้นจะเข้าไปในเขตฟ้าฟาด เวลาที่เหลือต่อจากนี้ข้าจะใช้เพื่อบรรลุขุมพลังเสรินพั่วขั้นปลาย มู่เฉินยิ้มแล้วมองไปที่ลัวหลี ลัวหลีพยักหน้าเบาๆ มู่เฉินเงยหน้าขึ้น จ้องมองไปทำเนียบเทวะอีกครั้ง เขาจะต้องเพิ่มพลังให้ได้อย่างรวดเร็ว มีจอมยุทธทรงพลังมากมายในสำนัก เมื่อเขาทำให้เกิดความปั่นป่วนในวันนี้ คงเป็นเรื่องยุ่งยากแน่ๆ ถ้าไม่รีบเพิ่มพลังของตัวเอง ภายในสำนักศึกษาเป่ยชาง ทุกคนเคารพกฎของการเป็นผู้แข็งแกร่ง ถ้ามีพลังไม่มากพอ การขึ้นมาทำเนียบก็จะรังแต่สร้างชื่อเสียให้กับตนเองเท่านั้น พื้นที่ส่วนนี้เต็มไปด้วยหมอกปกคลุม ภายในหมอกมีแท่นหินมากมายลอยอยู่กลางอากาศ แม้จะไม่ได้ใหญ่นัก แต่ก็พอให้คนคนหนึ่งเคลื่อนไหวไปมา ขณะนี้มีคนจำนวนมากกำลังนั่งปิดตาอยู่บนแท่นหิน คลื่นหลิงกำจายออกจากร่าง หมอกเคลื่อนที่อยู่ใกล้ๆก็หลั่งไหลเข้าไปในร่างของคนเหล่านั้น หมอกเหล่านี้เกิดจากรัศมีหลิงที่เข้มข้นมาก รัศมีหลิงภายในสถานที่แห่งนี้หนาแน่นจนถึงระดับนี้เลยทีเดียว ยามนี้คนคนหนึ่งกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนแท่นหิน จากนั้นก็ลืมตาขึ้น คนผู้นี้สวมเสื้อผ้าหลวมๆ ผมยาวปล่อยลงแบบสบายๆ รัศมีของเขาเย็นยะเยือก คลื่นหลิงอันทรงพลังกระเพื่อมอยู่รอบร่างกาย เมื่อเขาลืมตาก็กำมือแน่น ปลายผลึกแก้วใสปรากฏขึ้นบนมือ ประกายไฟแล่นแปลบปลาบ จากนั้นสีหน้าก็ดิ่งลง มู่เฉินหรือ เด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสำนักเปยชางช่างกล้าเตะข้าออกจากทำเนียบเทวะอย่างนั้นหรือ ดวงตาของชายหนุ่มคนนี้ค่อนข้างมืดครึ้ม ใบหน้าอัดแน่นด้วยความโกรธเกรี้ยว เขาไม่ได้ใส่ใจกับรางวัลแต้มที่ได้รับเป็นรายวัน หากเป็นศิษย์ร่วมรุ่น เขาก็คงยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่โดยดี แต่ทว่าเขากลับถูกเด็กใหม่ที่เพิ่งมาเข้าถึงสำนัก จู่ๆก็เตะเขาออกจากทำเนียบเทวะ นี่สำหรับเขาแล้วเป็นการเหยียดหยามอย่างรุนแรง ไม่รู้ว่ามีกี่คนที่จะล้อเลียนเขาเพราะเรื่องนี้ นี่เป็นการท้าทายกันชัดๆ บัดซบ เขากัดฟันกรอด ดูเหมือนเขาจะต้องหยุดการบ่มเพาะพลังลงเพียงเท่านี้ คนอย่างเขาไม่มีวันยอมเสียหน้า แม้ว่าเขาจะไม่สามารถกลับไปบนทำเนียบเทวะ แต่การจัดการเด็กใหม่คนนั้นอย่างน้อยก็พอจะทำให้เขารักษาหน้าได้บ้าง ข้าอยากเห็นนะ ว่าเด็กใหม่แบบเจ้าจะมีความสามารถเพียงใด ถึงกับกล้าทำตัวยโสตั้งแต่เข้ามาในสำนักเปยชางวันแรก เขาเค้นเสียงพึมพำกับตัวเอง ในเมื่อไม่มีใครสั่งสอน ข้ามัวหลุนก็จะสอนบทเรียน ว่าการเป็นศิษย์ใหม่จะต้องเคารพศิษย์พี่อย่างไร เมื่อเสียงจางหาย เขาก็หลับตาลงอีกครั้ง ในเมื่อตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้ว เขาจะหยุดฝึกในวันพรุ่งนี้ เพื่อไปสั่งสอนเด็กใหม่ให้ได้รู้สำนึก
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ